อืมอ่ะ
มีความลังเลความไม่แน่ใจ
อืม เออ ไม่เท่ากันนี่เครียดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
แปดสิบ
เก้าห้าอ่ะ เห็นไหม คือคือเราอะรู้หลาย ๆ เรื่องของเขาแต่ บางทีเขาก็เขาก็รู้ของเราแหละแต่บางทีเขาไม่ชอบเขาชอบไม่มั่นใจ หรือหรือสิ่งที่เขาชอบเขาก็จะมี เรียงเรียงลำดับความชอบของเขาอะเขาจะมีแบบหนึ่งสองสามสี่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ เข้าใจไหมเวลาเวลาเออเพราะเวลาเราถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอันไหนอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าเขาว่าแบบเหมือนจริงๆแล้วเขาเขาก็รู้เขารู้เรื่องผมเยอะแหละแต่ว่าบางทีแล้วอะอย่างสมมติว่าวันนี้ผมชอบแบบค้อนอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกสองวันอะผมอาจจะไม่ชอบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดผ่านไปอีกสองวันอะผมอาจจะชอบอีกก็ได้อะไรเงี้ยเขาจะแบบเหมือนจะแบบไม่ค่อยรู้ตรงนี้
อืม
คือซับซ้อนไปไหม
<laughs> คือคือมันซับซ้อนเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากแต่ก็คือรู้แหละครับว่าอะไรมันแบบอันดับไหนประมาณไหนอะไรอย่างงี้ มันรู้แน่นอน
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
แต่ของมันคือแบบมันมีสองอันเอานี้แล้วกัน
ทำไมเธอไปรู้เรื่องเขาเยอะ
เอามา
แล้วทำไมเธอถึงไม่รู้อะไรของเขาเลยไม่ใส่ใจ
รู้แต่มันรู้แต่ว่ามันมีแบบมันจะมี best choice กับแบบ second อ่ะมันแบบ
เธอเอา best ไง เธอก็ไม่ต้องแบบยากเลยก็ยากมากที่สุดเขาถามว่ามากที่สุดอะ
มันยากอ่ะมันไม่รู้ว่าอะไรมัน best ไง
เออเออ
จูบกันอะเยอะที่สุดอะกี่กี่กี่เทค เออ
โขดหินน่าจะประมาณ หกเออเยอะหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดรอบแม่
รอบ
งั้นก็คงจูบกันจนจนชินแล้วปะ
เคยไหมจูบหกเจ็ดรอบ
ใช่
จูบกันจนชินแล้วปะ
อยากว่ะ อยากว่ะไม่รอบ
ชินแล้วปะ
ใช่
จูบกันจนชินแล้วปะ
อยากว่ะ
ระยะเวลาสามปีเคยแบบไปอยู่ด้วยกันปะ
เคย
หรอ
เคย
แล้วสิ่งแรกที่เขาเห็นคือทำอะไรเล่นมือถือ
เกิดเพชรจะตื่นก่อนแล้วก็ไปเจอมันนอนอยู่
น่ะแล้วเวลาเขาตื่น หรือเธอนั่งเธอนั่งมองเขาอย่างเงี้ยเหรอ อยู่ในบนเตียงเหรอ ซีรีส์อ่ะ
ใครจะไปทำอ่ะ
ไม่รู้ไงเปิดทำ หัวเราะอะไรโอ้โหเธอตื่นมาเธอเขาทำไง เธอทำไง
ตกใจ
ไม่เล่นมือถือแล้วสิ่งแรกที่ทำคือตกใจ
กับคู่ของเรานะเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับคือเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่สามปีตั้งแต่แบบโปรเจกต์ก่อนที่เราจะทำด้วยกันแล้วตอนนี้ก็แล้วอันนั้นก็พับไปจนสุดท้ายเราก็มาได้ทำ
เออ
oxygen ด้วยกันอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ แต่หลายหลายคนแฟนคลับบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยได้ออกงานคู่ไม่ค่อยได้เจอคู่กันอะไรอย่างเงี้ย moment คู่กันจริงเออ
จริงๆก็เจอกันอยู่บ้างครับในวันที่แบบว่าไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่นัดเขาว่างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้นัดจะทำงานบ่อยอยู่ครับผมก็ตอนนี้เขาเตรียมทำเพลง
อืม เออ เออ
แล้วก็จะแบบมีถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันที่อื่นมากกว่าอะไรเงี้ย
มี
สะดวกไปกันสองคนมากกว่า
เป็น
<laughs> ก็ก็มีเจอกันบ้างมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางงาน
มากกว่า
<laughs> ก็ก็มีเจอกันบ้างมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานก็อาจจะแบบไปถ่ายแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นงานที่เจอแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ในอนาคตอาจจะมีครับ
เวลาคุยส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรสองคน
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเอิ่มแต่งตัวหรือว่าเรื่องแบบ
เออ
ใช่ skincare อะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันได้ครับผมหรือว่าปัญหาบางอย่างแบบเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน
เขามีเรื่องอะไรมาปรึกษาเราบ้างไหม เรื่องทำพงทำเพลงนั่นนู่นนี่
อ๋อ ก็คือจริงๆก็ไม่ได้ปรึกษาทำนองนั้นเพราะว่าช่วงนี้เขาแบบพักผ่อนแค่เวลาพักผ่อนเขาก็ไม่ค่อยมีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็คุยกันบ้างแบบก็ถามไถ่กันว่าเป็นยังไงอะไรแค่นั้น
เออ
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าเออมีปัญหาอะไรกันที่แบบเออไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันอะไรเงี้ยเอองอนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ ไม่ งอนกันไม่น่าจะมีครับแต่ว่า
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหากันก็คือก็ก็ยังแบบว่าคุยกันในเพื่อนแก๊งแก๊งเพื่อนๆกันก็ยังคุยกันตลอดครับว่าแบบทำอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีงานด้วยกันอยู่ครับ
เออ อ่าถ้าจะมีจังหวะแบบมีงานอะไรคู่กันก็ยังจะ
ใช่อย่างวันนี้อย่างวันนี้เขาก็ก็ชวนก็ชวนมาแต่ว่าเหมือนนัดเขาติดถ่ายถ่าย เอ็ม วี ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างสองคนเนี้ยก็ทำแบบ YouTube Channel เหมือนกันใช่ไหมจะมีโอกาสที่จะได้เห็นสองคนเนี้ยไปเที่ยวด้วยกันแบบทำคลิปอะไรด้วยกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะ
เออเออ
YouTube YouTube Channel ที่แบบแล้วแต่อารมณ์
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ไงว่าแบบจะยังไง
ว่าแต่พี่เข้าไปดูตัดต่อดีมากเลยนะสุดปัง
ของของเพชรตัดต่อเองนะ
จริงเหรอเพชรตัดต่อเองเหรอเพชรตัดต่อเอง
ใช่เพชรตัดต่อเองนะในคลิปทั้งหมดอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วของนัดอ่ะตัดต่ออะไรยังไงบ้างนะ
เขามีทีมเขามีทีมงานมีเพื่อนเพื่อนสนิทนัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดการให้
มีมีคนมีคนจัดการให้ครับ
เขารู้กันหมดเลยอะว่าแบบการทำงานในชีวิตของใครเป็นอะไรยังไงบ้างแบบเฮ้ย
รู้จักกันมานาน
เอาจริงเหรอรู้จักกันมานานแล้วเหรอครับรู้จักก่อนที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ใช่ ใช่ก็เลย
แล้วแล้วคบกันมานานยังครับ
อ่ะหึ
อ๋ออ๋อ
เขาเป็นเพื่อนอ๋อเขาเป็นเพื่อนอ๋อ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนโทษโทษที
จะได้เห็น ผลงานคู่ของเราสองคนอีกไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่แบบทางผู้ใหญ่แบบจะ เมตตาเลยครับ <laughs> ว่าแบบจะ ถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ
อ่ะแล้วนอกจากก่อนที่จะรอไปถึงผลงานคู่ต่อไปเนาะจะมีแจมกันที่ช่อง YouTube บ้างหรือยังเอ่ย
ครับ แจมกันในช่อง YouTube จริงๆอ่ะต้องหาคิวที่มันแบบลงล็อกกันให้ได้ก่อนครับคืออย่างอย่างวันเนี้ยที่ที่เพชรเขาไม่ได้มาเขาก็มีไปถ่าย YouTube ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบวันนี้ก็เลยไม่ได้เจอกัน
ปลื้มเคมีเรากับพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
เขารู้สึกดีอยู่แล้วครับที่ทุกคนชอบนะครับด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานานด้วยครับก็เลยแบบไม่ได้ความไม่ได้ความเกรงอะไรมากมายอะไรเงี้ยเวลาเข้าซีนมันก็เลยแบบว่าไหลไปเรื่อยๆตาม character อะไรเงี้ยครับ
แล้วอีเอ่องานต่อไปจะมีคู่กันอีกไหมคะ
ก็ถ้าทุกคน <laughs> ให้โอกาสนะครับผมก็เดี๋ยวมีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ก็เริ่มมีติดต่อกันเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องรอลุ้น
ใช่
จะกินส้มตำป่ะ
ไม่กินส้มตำ
เออ
แต่ชอบมากชอบแบบกินแบบต้มแซ่บคอหมูย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่กินส้มตำ
ไปร้านส้มตำมันมีส้มตำ
เพราะเพราะว่าอะไรบางคนบางคนไม่ทานแค่
เพราะไม่ใช่มะละกอ ไม่กินมะละกอ
อ๋อถูกต้องแบบดีแต่
แบบไม่ไม่กินเลยครับไม่กินเลย
เพราะอะไรมีความฝังใจกับมะละกอหรือว่าไง
ไม่ชอบ
<laughs> แซวว่า
อ๋อ
น้องเพชรรู้ใจทุกเรื่องเลย
อ๋อ อยู่ด้วยกันมานาน
อยู่ด้วยกันเอออยู่ด้วยกันมานาน
อยู่ด้วยกันมานาน
อืม
ก็ไม่กินเพราะว่ากลิ่นมัน
อืม
แบบมันมีกลิ่นเฉพาะของเขาอะมะละกอแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันกับแตงกวาเนี่ยกลิ่นจะแรง
อืม
อะไรที่กลิ่นแรงๆแบบทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมสตอล่ะสตอ
สตอก็ไม่กิน
อ่าไม่กินอาหารที่มีกลิ่น
กลิ่นแรง
แปลกๆอืมอืมแล้วเนี่ย
ไม่แต่แต่ว่าไม่ได้กินได้ทุกอย่างแล้วนะ
ๆก็กินได้ถ้าถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือกินได้หมดถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือกินได้หมด
เออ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 
ของเพชรก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นครับที่ชอบแบบชอบชอบมากๆกับอาหารไทยแต่ว่า
อืม อาหารญี่ปุ่นทานด้วยกันได้เลย
ใช่
ได้เลย
ได้เลยปกติก็ก็กินด้วยกันบ่อย
แต่ว่าแต่แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งแบบบางทีที่แบบโรอะ
อืม
ที่เขาแบบใส่แตงกวามา
เนี่ยไม่กิน
กินได้
อ้าวกินได้ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้คือพอกินมันแบบ
มันเพราะมันแตงกวาญี่ปุ่นหรือเปล่า
ไม่มันมันไม่มีกลิ่น แบบเราไม่รู้ถึงแบบกลิ่นบางทีแบบเขาใส่มาเราก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยแบบเรากินเข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมีกลิ่น
อ่า
อืม เออมันก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยแต่ว่าอาหารไทยที่เราชอบมันจะเป็นแบบอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยพวกอาหารเหนืออีสานใต้อะไรเงี้ยจะชอบแบบพวกน้ำพริกเอยอะไรพวกเนี้ยจะจะชอบกินมาก
อืม
เออน้ำพริกก็ไม่กิน
ๆเออเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ก็เลยกินได้แค่อาหารญี่ปุ่นที่กินด้วยกันได้อะไรเงี้ยเวลาไปกินด้วยกันนะแล้วก็เอ่อสิ่งที่ไม่ชอบเลยเพชรจะไม่ชอบกิน
อ่าอ่าอ่า
พวกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า หรือแบบเอ่อที่ไม่ชอบมากๆคือหัวหอมใหญ่
อืม อืม
เขาไม่ชอบกลิ่นแล้วก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอคนพบเหมือนกันว่าคือเพชรอะชอบกินโคสลอมากๆแล้วเพชรก็เลยไป
อืม อืม
search แบบมันมันช่วงช่วงโควิดที่แบบอยากทำอะไรเงี้ยอยากลองทำเองให้ได้เยอะๆมันใส่หอมใหญ่เว้ย
มันมี โอ้
แต่เรากินได้ไง
เออแล้วแบบมันมันมันไม่รู้เลยนะ
เพราะมัน มันถูกซุปมาแล้วแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือตราบใดที่แบบเหมือนถ้าเราไม่ได้สัมผัสกับแบบ texture แล้วก็กลิ่นของมันเราก็แบบโอเค
เออของมันจริงๆใช่
หรือของหวานที่เป็นขนมไทยๆก็ได้รู้จักไหมคะ
อ่ะรู้จักรู้จักครับ
อืม
ฝอยทอง ถ้าของหวานถ้าของไทยจะชอบกินฝอยทองมากแบบ
ฝอยทอง
เด็กๆกินฝอยทองแบบมันจะเป็นถุงแบบ ถุงแบบใสๆอะที่เขามัดเหมือนแบบเหมือนถุงแกงใสๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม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 
กินทีละแบบสองร้อยสองสองร้อยบ้าท
โอ
อะไร
อืมอืม
ฝอยทองตอนเด็ก
เอาพุงตรงนี้
อืม
ๆไม่ตอนเด็กๆอ้วนไง
อ๋อเออใช่
ตอนเด็กๆอ้วนมากตอนเด็ก
เหรอ
กี่บอกไปสี่กิโล
อ้วนมาก ประมาณแบบประมาณร้อยประมาณ
อุ้ยถามจริง
<laughs>
อืมเมื่อกี้กำลังจะถามเลยว่าเห็นแบบทานได้ทุกอย่างอย่างเงี้ยไม่เห็นรู้สึกอ้วนเลย
อ้วนมาแล้ว
อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
นี่เลยนะ
จริงเหรอเคยหนักสุดที่ไหนนะคะ
เคยหนักที่สุดเท่าไหร่อะ
จำไม่ได้น่าจะประมาณร้อยร้อยนิด
โอ้โหตอนกี่ปีที่แล้ว
ๆตอนประมาณสักตอนเด็กๆเลยครับประมาณแบบ
เด็กๆปะ
อ๋อ
ประถมช่วงประถม
ดูแล้วไม่น่า
แล้ว เพราะอะไรถึง มาได้ถึงทุกวันนี้ค่ะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักหรือเปล่า
มาเขามาถึงได้ทุกวันนี้
ก็ <laughs> มาถึงจุดนี้เข้าโรงเรียนประจำตอนนั้นนะ
อ่า
เข้าพอเข้าวชิราวุธมันต้องแบบออกกำลังกายทุกวันเนี่ยครับมันก็แบบ มีระเบียบวินัยก็คือกินก็คือกินได้แบบ ในช่วงเวลาต้องเรากินเป็นเวลาออกกำลังกายเป็นเวลาทุกวันอย่างเงี้ยก็เลยแบบลงมาได้
อืม เหมือนกันไหมคะเคยหนักสุดที่เท่าไหร่น้องเพชร
ไม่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 เคยเพชรไม่เคยขึ้นหนักสุดในชีวิตคือหกสิบสี่
เป็นไม่น่าไม่น่าอ้วน
นั่นคือช่วงโควิดที่แบบหนักสุดในชีวิตแล้วหกสิบสี่
นี่คือ หนัก
โลกมันยุติธรรมอะ
หนักสุดโหยสิหันมาดูตัวเองนี่คือจะไปแปะแล้ว
นี่เราอยู่เรื่องอะไรนะของ
อ๋อของหวานของ
ของ
หวาน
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 ถ้าเป็นขนมไทยชอบกินขนมใส่ไส้
อ่า
รู้จักไหมที่ว่าที่มันเป็นแบบห่อใบตองรู้จักปะ
ที่มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือไส้หวานหวานไส้มะพร้าวขูดข้างในเป็นแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพูดผิด
มันเหมือนขนมอันนี้ป่ะข้าวต้มมัดอ่ะ
มันอยู่ตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันไม่ใช่
ก็เลยว่าเออ เออมันมันมันจะเป็นแบบ
มันเป็น
สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็ห่ออยู่
ห่อ ใช่ใช่มะพร้าวเป็นกะทิ
มันเป็นกะทิ ข้างนอก
อืม
น่าจะเคย
<laughs> เคยเห็นไหมเออแต่ถ้าเกิดเป็นอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะชอบเป็นบานอฟฟี่ครับ
อืม
แต่อย่ากินบ่อยมันอ้วน
แล้วเราชอบกินไอติมมาก
อ่า
คือสมัยก่อนตอนเด็กๆแบบนานแล้วเดี๋ยวนี้แบบไม่สามารถกินได้แล้วแบบไปโซเวนเซ่นสมัยก่อนถ้าไปถ้าไปโซเวนเซ่นกับเพื่อน เราก็จะสั่ง Earthquake
อืม
ที่มันมีแบบแปด
และกินคนเดียว
และกินคนเดียวและแล้วกินอยู่แค่สองรสก็คือรสวานิลากับ
อืม
cookie and cream
อืม
สี่สี่
เออแปดลูกเลยนะแปดลูกคนเดียว
กิน แปดลูกคนเดียวสมัยก่อนทุกครั้งแบบเพื่อนสั่งกันแบบสตรอเบอรี่ซันเดย์
อ่าอ่า
Earthquake กินคนเดียว
อ่าอ่า
เพราะแบบอยู่อยู่บ้านแบบตอนเด็กๆอยู่บ้านแม่จะซื้อไอติมมาแบบแช่ในตู้เย็นแบบเยอะๆแล้วคือกินกินไอติมตลอดเวลา
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ถ้าสั่งแบบ
สั่งแบบ
แปดลูกอีกกินได้ไหม
ปัจจุบันนี้กินแค่แบบสองครั้งแล้วพอ
เพราะอะไรเพราะ
คือพอพอ
อันนี้คือบอกตัวเองเบรกตัวเองไม่ได้แบบ
เบรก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 ตัวเอง
อ๋อ ถ้าลิงก์กันไม่ไม่ไม่ยากขนาดนั้นครับเพราะว่าก็ด้วยความที่ก็ก็รู้จักกันมานานแล้วสองสามปีแล้วด้วยครับ
อย่างในบทปีหนึ่งกับปีสี่แบบอุ้ย มัน หาหลายปีมันยากไหมอะ
มัน
ลำบากใจ
ลำบาก <laughs> มัน ใช่ในในแง่ของ character มันก็ลำบากเพราะว่าเอ่ออย่างตัวพี่กรีอย่าง
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมาน ดังขาดอากาศหายใจ ทำไมมีเธอคงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้หรือเปล่าเธอนั้นสำคัญมากมายแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีเธอ You're my oxygen You're my oxygen ฉันจำเป็นจะต้องมีเธอ
ครับผม
และมีซีนที่มัน
แต่มันก็จะมีเขินซีนที่เขินเขินบ้างอะไรเงี้ย
มันก็ต้องมีบ้างเปล่าเช่นเช่น
คือ
เช่นเช่นซีน อี พี หนึ่งที่เพิ่งจบไปเลย
ซีนไหนฮะ
คือมันจะมีมันจะมีฉากที่แบบจูบกันแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่เป็น
อ๋อ
special อยู่ในอยู่ใน
ระบบ supporter
โรเจอร์ฟิล์มแล้วก็เหมือนพี่ผู้กำกับเนี่ยเขาสั่ง cut แล้วก็ให้เล่นต่อจากที่จูบไปแล้วแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอเขาสั่ง
อืม
cut ปุ๊บอันนี้เริ่มเล่นใหม่แล้วก็จูบใหม่อีกหนึ่งรอบแบบแล้วเขาก็บอกว่าแบบเหมือนวันนั้นเขาแบบเขินมากแล้วแบบเหมือน blank แบบ
วันนั้นมันเขินมากๆเพราะว่ามันเป็นซีนที่จะต้องกินนมใช่ไหมครับคือเขาให้นมเรามากินแล้วทีเนี้ยสิ่งที่ตัวตัวเพชรเห็นตอนนั้นก็เป็นพี่กรีแหละก็คือสิ่งที่พี่กรีเห็นนะตอนนั้นก็คือ มองเห็นปากปากนัดอะแล้วมันมีนมติดอยู่แล้วมันเลยรู้สึกแบบว่าเขาเพิ่งจูบเราแล้วมันแบบ มัน blank จริงๆนะ moment นั้นนะ ประมาณห้ารอบได้มั้งแล้วเราก็จะแบบจนเขาตะโกนออกมาว่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วโว้ยอย่างเงี้ย
จริงๆคือไม่ต้องจูบแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็เล่นแบบ
มันจริงๆมันคือแบบห้าสี่มันคือ
เล่นไปเรื่อย
คือคือมันจะเป็นซีนแบบกินนมปุ๊บเสร็จแล้วเอาลงปุ๊บแล้วใช่ไหมแล้วโซโล่จะมาจูบ
ๆอ่า
เออแล้วคือคือเราทำไปแล้วเราก็โอเคห้าสี่สามสองก็กินแล้วก็จะมาจูบแล้วก็แบบเขาก็บอกเอาใหม่บอกว่าเอาหลังจากนั้นกูกินแล้วก็เอาใหม่
อ๋อคือเขา
กินอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็กินใหม่เรื่อย
กินอยู่อย่างเงี้ย
คือเขาจะให้ไปต่อข้างหน้าแต่เนี่ยวนกลับ
ๆแล้ว
วนกลับมา
วน
มา
กิน
กลับมาแล้ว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 นัทก็แบบเอ้ายังไงอ๋อถ้าอย่างงี้ก็เราก็ต้องเราก็ต้องเล่นต่อเราก็ต้องแบบ
ก็พอส่งมาอย่างนี้แล้ว
ก็ส่งมาอย่างนี้แล้ว
ห้ารอบแล้วตอนนั้นต้องบอกต้องบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ตัวด้วยนะว่าสิ่งที่เราทำมันคือผิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันแบบ
เราเราคิดหรืออินอะไรหรือเปล่าเลย move on ไม่ได้สักที